สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมการยึดติดกับสิ่งต่างๆถึงทำให้เรารู้สึกสรา วันนี้เรามาเจาะลึกกันว่าทำไมความผูกพันมักนำไปสู่ความทุกข์ และการเข้าใจสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างไร มาเริ่มจากพื้นฐานกันก่อน แนวคิดเรื่องความเป็นเจ้าของนั้น ฝังลึกอยู่ในตัวเรา เราเติบโตมากับความคิดที่ว่า สิ่งต่างๆเป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถ หรือแม้แต่คนที่เรารัก แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าบอกว่าความรู้สึกเป็นเจ้าของนี้ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด เพราะความจริงคือไม่มีอะไรในโลกนี้ที่คงอยู่ถาวร ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา รวมถึงสิ่งที่เรายึดถือไว้ เมื่อเรายึดติดกับบางสิ่ง เรากำลังทำให้ตัวเองผิดหวัง เพราะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องปล่อยวาง ลองนึกภาพนี้ดูสิ คุณมีแก้วใบโปรดที่ใช้ทุกวัน และมันทำให้คุณมีความสุข แต่วันหนึ่งมันแตก คุณจะรู้สึกอย่างไร เสียใจ โกรธ หรืออาจจะรู้สึกหลงทาง นั่นแหละ คือความเจ็บปวดจากความผูกพัน ยิ่งเรายึดติดมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งทุกข์มากขึ้นเท่านั้น เมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไป อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แนวคิดนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งของทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังใช้ได้กับความสัมพันธ์ด้วย เรามักคิดว่าเพื่อนครอบครัวและคู่รักเป็นของเรา แต่จริงๆ แล้วพวกเขาคือปัจเจกบุคคลที่มีเส้นทางของตัวเอง การคาดหวังให้พวกเขาเป็นเหมือนเดิมเสมอ หรืออยู่เคียงข้างเราตลอดไป อาจนำไปสู่ความเจ็บปวดเมื่อชีวิตดำเนินไปตามธรรมชาติไม่ได้ หมายความว่าคุณไม่ควรใส่ใจคนหรือสิ่งของนะ การสร้างความผูกพันและรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่มีความแตกต่างระหว่างการใส่ใจกับการยึดติด วิธีหนึ่งที่จะบรรเทาความเจ็บปวดนี้ คือการฝึกสติ สติสอนให้เราเห็นคุณค่าของช่วงเวลาปัจจุบัน โดยไม่ยึดติดมากเกินไป เมื่อเราเข้าใจอย่างแท้จริง ว่าทุกสิ่งล้วนชั่วคราว เราจะเริ่มปล่อยวางความต้องการที่จะยึดถือไว้แน่ ลองคิดภาพแบบนี้ชีวิตเปรียบเสมือนแม่น้ำที่ไหลริน คุณอาจพยายามกอบกุมน้ำไว้ แต่สุดท้ายคุณก็จะเหลือเพียงมือเปล่า แต่จงดื่มด่ำกับความรู้สึกของน้ำที่ไหลผ่านนิ้วมือของคุณ มันคือการสัมผัสประสบการณ์ในช่วงเวลานั้นอย่างเต็มที่ แล้วปล่อยวาง และคุณจะทำอะไรได้บ้างในวันนี้เพื่อเริ่มต้นปล่อยวาง เริ่มจากก้าวเล็กสังเกตตัวเองเมื่อคุณรู้สึกผูกพันกับบางสิ่งเป็นพิเศษ และคอยเตือนตัวเองว่าไม่เป็นไร ที่จะปล่อยวางจำไว้ เป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การกลายเป็นคนไม่แยแสและไม่ใส่ใจ แต่คือการหาจุดสมดุลที่คุณสามารถเพลิดเพลินและเห็นคุณค่าของช่วงเวลาต่างๆในชีวิต โดยไม่ยึดติดแน่น จนทำให้คุณเจ็บปวด ด้วยการเข้าใจและยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตคุณ จะพบความสงบและความสุขที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และนั้นไม่ใช่สิ่งที่เราทุกคนต่างมองหาอยู่หรือ ขอบคุณที่รับชม ถ้าคุณพบว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อรับข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติม ดูแลตัวเองและจำไว้ว่า จงปล่อยวางและปล่อยให้ชีวิตไหลไป